สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆนักส่งเสริมแล้วก็พี่ๆนะคะ วันนี้นะคะจะมีเครื่องมือในการใช้ในงานส่งเสริมการเกษตรมาแนะนำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนใช้เครื่องมือบัตรคำนะคะ บัตรคำหรือว่า card Technique นะคะ บัตรคำคืออะไร บัตรคำคือเครื่องมือในการรวบรวมข้อมูลค่ะ แล้วก็เป็นการระดมความคิดเห็นเวลาที่เราไปสร้างกระบวนการเรียนรู้ในเวทีชุมชนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะคะ เพราะว่าบัตรคำเนี่ยมันมีประโยชน์ในการที่จะใช้เวลาที่เรามีเวลาไม่มาก แล้วก็ผู้ร่วมเวทีเนี่ยไม่ค่อยพูดหรือว่าพูดเยอะนะคะ เพื่อให้เขามีส่วนร่วมในกระบวนการจัดเวทีชุมชนของเรานะคะ หลักการใช้บัตรคำเนี่ย เพื่อประกอบการจัดเวทีชุมชนมันมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะเตรียมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกเราจะใช้เป็นกระดาษ A4 นะคะ ที่เป็นกระดาษ A4 แบบรีไซเคิลแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำมาวางเป็นแนวตั้ง พับ3ทบนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ พับเป็น3ทบ ให้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคลี่ให้ดูเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ตัดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบแนวตั้ง จะได้เป็น3ชิ้นนะคะ แล้วก็ ปากกาค่ะ เวลาเราใช้ในเวทีชุมชน เราใช้ปากกาแมจิกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเส้นจะหนาแล้วก็ชัดนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ ทางเราแนะนำว่าควรจะใช้สีเข้มๆ เพราะว่าเวลาที่เขียนบัตรคำเนี่ย เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้เนี่ย ทุกคนต้องเห็นข้อมูลด้วยกันเนาะ ก็จะใช้ เนี่ยสี ประมาณนี้นะคะ ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวจะเข้มๆหน่อย สีดำนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ไม่ฟิกยี่ห้อนะคะ หาได้ในพื้นที่ หาได้ยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะคะ แต่แนะนำว่าให้ใช้เป็นปากกาแมจิกที่มี2หัว2ด้านนะคะ หรือในพื้นที่ไหนที่พอจะมีทุนทรัพย์หรือมีงบประมาณนะคะ ใช้นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะง่ายเพราะว่า มีเทปกาวนะคะ ก็เป็นตัวโพสต์อิทนะคะ จะใช้สีเดียวหรือว่าหลายๆสีก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ว่าจะแยกหมวดหมู่หรือแยกประเด็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะ กระดาษกาวนะคะ ถ้าเราเรียกกันตามภาษาเราก็จะเรียกว่าหนังไก่ กระดาษกาวหนังไก่นะคะ เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวจะสอนให้ดูนะคะ อย่างนี้นะคะ เวลาเราอยู่ในเวทีชุมชน ไม่ต้องอุปกรณ์อะไรมากนะคะ เนี่ย พับลงมานะคะ เราก็แปะไว้ด้านหลัง เกษตรกรก็เขียน เขียนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ากันว่าเขียนแล้วมันจะตัวหนังสือมันจะประมาณไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วทำไมถึงติดกระดาษกาวไว้ด้านหลังนี่ เวลาเราอยู่ในเวทีชุมชน กระดาษฟางค่ะ แปะประเด็น เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่นำบัตรคำมาใช้ในเวทีนะคะ วิทยากรกระบวนการนะคะ ก็จะเป็นผู้กำหนดประเด็นนะคะ หรือว่าโจทย์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลในเวทีนะคะ แล้วก็ให้เกษตรกรหรือว่าผู้ร่วมเวทีเนี่ยได้ร่วมแสดงออกนะคะ เพราะว่าบัตรคำเนี่ยใช้ในการเขียนเนาะ เขียน 1 คำ 1 ประเด็นนะคะ 1 บัตรคำ 1 ประเด็นนะคะ และเทคนิคที่สำคัญเลยค่ะ การเขียนบัตรคำจะต้องเขียนให้สั้นกระชับ อ่านเข้าใจง่าย และไม่เป็นประโยคนะคะ เขียนไม่ควรมีคำว่าและหรือหรือ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปใช้ในการรวบรวมความคิดเห็นเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถแยกประเด็นได้นะคะ ว่าบัตรคำนั้นเนี่ยต้องการที่จะสื่อถึงอะไร หรือว่าต้องการที่จะให้ข้อมูลใด ๆนะคะ ทีนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้บัตรคำในเวทีชุมชนนะคะ เมื่อเกษตรกรได้เขียนบัตรคำแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะว่าเกษตรกรอาจจะเขียนบัตรคำตามโจทย์นะคะ เป็น1คำนะคะ อย่างอันนี้จะเขียนคำว่าการมอง ด้านหลังเราก็จะติดกระดาษกาวย่นเอาไว้นะคะ เพื่ออะไร เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ประเด็นสำคัญเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะรวบรวมความคิดเห็นของเขาเพื่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมค่ะ เราจะให้เกษตรกรเดินออกมาค่ะ แล้วก็มาติดบัตรคำของตัวเองบนกระดาษฟาง หรืออาจจะใช้เป็นกระดานไว้บอร์ด หรือว่าเป็นฝาผนังแล้วแต่พื้นที่เลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ฟิกอะไรนะคะ เกษตรกรก็จะออกมาช่วยกันติดนะคะ ติดเป็นคำพูดของตัวเอง หรือว่าความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ถ้าเราในฐานะเจ้าหน้าที่นะคะ ต้องการที่จะจัดหมวดหมู่ของบัตรคำสามารถที่จะดึงเคลื่อนย้าย พอด้านหลังเราติดเป็นตัวกระดาษกาวนะคะ หรือ อาจจะใช้โพสต์อิทนะคะ เหมือนที่บอกว่าวัตถุประสงค์ของการใช้อุปกรณ์เนี่ยมันจะมีเหตุผลนะคะ อย่างใช้โพสต์อิทเราสามารถที่จะดึง เปลี่ยน ย้าย ทำให้การเคลื่อนย้ายของข้อมูลเนี่ยสามารถจัดหมวดหมู่ได้ แล้วควรที่จะทำให้เกษตรกรหรือว่าผู้ร่วมเวทีได้เห็นข้อมูลทั้งหมดของการแลกเปลี่ยนนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้าใจภาพรวมว่าคนในที่มาร่วมในเวทีเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง แล้วก็ได้แสดงภาพรวมของข้อมูลทั้งหมดนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการนะคะ เพื่ออะไรเพื่ออย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่าเราต้องการให้เขามีส่วนร่วม และเป็นเจ้าของข้อมูลของตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครเป็นผู้เขียนผู้นั้นก็ต้องออกมาเป็นคนติดเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เราถึงจะเป็นผู้ที่จะมาจัดหมวดหมู่นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในขั้นตอนต่อไปค่ะ สำหรับประโยชน์ของการใช้บัตรคำนะคะ เป็นการช่วยสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าผู้ร่วมเวทีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแสดงความคิดเห็น เราก็สามารถใช้เครื่องมือใช้บัตรคำเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องมือในการช่วยแสดงความคิดเห็นของผู้ร่วมเวทีนะคะ และยังสร้างความเป็นเจ้าของในประเด็นของการจัดเวทีชุมชนนะคะ ที่จะทำให้ผู้เป็นวิทยากรกระบวนการเนี่ยง่ายที่จะทำกระบวนการต่อๆไปหรือว่าขับเคลื่อนประเด็นอื่นๆในเวทีนะคะ และก็จะช่วยแก้ปัญหาค่ะสำหรับเวทีที่มีเกษตรกรที่ไม่ค่อยพูดหรือว่าพูดเยอะเกินไปนะคะ เพื่อทำให้เขาเกิดการแชร์ไอเดียหรือว่าร่วมแสดงความคิดเห็นได้มากขึ้นค่ะ และหวังว่านะคะเทคนิคการใช้บัตรคำนะคะจะมีประโยชน์กับนักส่งเสริมนะคะ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้หรือเวทีชุมชน ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ